มาเสร็จแล้วระบายสี
ครับ ขั้นต่อไป
ยัง
แต่เราเลือกบทที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องรู้สักที
เห็นไหม ของหวานนะ ของหวานที่คุณแม่ชอบ
เขียว ปวดตัวเขียว
บัวลอยไข่ทองแต่ว่าจะไม่ได้เอาไข่นะก็จะ
พ่อไม่อยากกินเขียวเนี่ย
ไปเลยเด้อ ย่าจะไปรีดผ้าต่อละ
ร้านนี้ก็ร้านประจำนะคะ
ครอบครัวหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4คนค่ะมีพ่อแม่หนูและน้องค่ะพ่อหนูทำงานเรียงไม้ค่ะ
อร่อยมาก เขาจะปั้นเม็ด ไม่ใหญ่ ไม่เล็ก หนุบๆ ที่ชอบเพราะว่าสีสันมันสวยงามมาก
ทุกวันหนูต้องตื่นตี 5ตี 4ไปช่วยพ่อทำงานก่อน
เห็นไหม
ช่วงหลังๆพ่อหนูเขาก็มีอาการเจ็บหลังเวลาเขายกไม้ค่ะ
พี่แจกินบัวลอยอีกไหมลูก
บัวลอย
อือหือ อร่อยมาก
บัวลอย
กะทิเขาจะไม่หวาน
พอเลิกเรียง
บัวลอยนี้เราซื้อตรงล็อกไหนอะพ่อ
ไปช่วยพ่อทำงานต่ออีกค่ะ ถึง 3-4 ทุ่มหนูถึงกลับมาทำการบ้านแล้วก็นอนค่ะ
อร่อยแล้ว
ส่วนแม่หนูเขาก็ทำงานที่โรงไม้ที่เดียวกับพ่อค่ะ แม่หนูเขาจะเลี้ยงไม้ให้เด็กๆเขาตัดออกมาให้ แล้วก็เลี้ยงช่วยพ่อค่ะ ทุกวันไปทำงานเลี้ยงไม้โรงไม้แม่ทำกับข้าวเลี้ยงไม้ตอนล่างก็อยาก ก่อนเลิกยกไม้หนูก็ไม้เยอะ
<laughs>
น้องหนูเขาก็ เลี้ยงไม้จนถึง 7 โมงก็อาบน้ำไปโรงเรียน ไปช่วยแม่ครัวหั่นผักค่ะ ทำกับข้าวให้เด็กๆที่หนูไปช่วยแม่ครัวหั่นผัก
พี่เจดูเขาทำกับข้าวไหมลูก
ไม่ได้ให้ตังค่ะ แต่หนูเห็นเขาอายุเยอะหนูก็ไปช่วยค่ะเพราะเด็กนักเรียนเขาเยอะมากเลยค่ะ แต่แม่ครัวเขาใจดีเขาเห็นหนูช่วยทำเขาก็ให้กับข้าวบ้างค่ะ
ทำข้าว
เด็กมีน้ำใจช่วยแม่ครัวหั่นผักล้างผักช่วยล้างชามน้องอนุบาลแล้วก็ตื่นแต่ตี 4มาช่วยพ่อเลี้ยงไม้บางครั้งเขาก็นั่งกับคุณครูก็บอกให้ช่วย
หน้าไม่เท่ากัน
เรียนไม่ทันแต่น้องอีกคนเขาเป็นเด็กฉลาดเขาก็จะเรียนรู้เร็ว
จะบอกเลยนะว่าหน้าไม่จะเป็นนี้ฟังจากเข็มเลย
พอวันไหนที่โรงงานเขาหยุดหนูก็ไปรับจ้างเก็บมังคุดค่ะเวลาเก็บมังคุดหนู
มีหลายคนถามว่าทำไม ไม่ได้เป็นทานเก่งแต่ว่าไม่อ้วนนะ มีทริคง่ายๆอย่างเดียว
เวลาที่โรงงานไม้
เคี้ยวข้าวให้ละเอียด
ไปเก็บมังคุด
แม่ถ่ายวิดีโอแม่ออกทีวีเหรอ
จะทำ
ครับ
ฮะอ่ะแม่ออกทีวีแล้ว แม่ออกทีวีแล้ว
คือปกติอะถ้าไม่ไลฟ์หรือไม่อัดวิดีโออะ
ว้าว
แม่จะเป็นคนเคี้ยวช้ามาก
แล้วแม่ก็บอกว่า ลูกของผมมีสองคน
เมื่อกี้มีพายมากระซิบมาบอกว่า ให้แม่จะเป็นบอกว่าลูกของแม่จะเป็นเนี่ยมีสองคนนะคะแม่จะเป็นบอกนะ
ครอบครัวหนูก็ไม่ค่อยมี
เดี๋ยวคุณแม่บอกนะ
ไม่
ว่าแม่จะเป็นมีลูกสองคนนะคะเป็นลูกชายคนโตชื่ออะไรครับ
ให้หนูไปยืมเงินเขาค่ารถ
แล้วก็ชื่อเหนือปกป้องแม่ด้วยมาเลยค่ะ
กินประจำวัน
คนโตชื่อเจแปนมานี่มานี่
พ่อกับแม่หนู
คนโตชื่อเจแปนเขาชอบปกป้องคุณแม่ด้วยการจับอะไร
มีกับข้าวกิน
จับอะไร
เรียก
จับมาอะไรมาอะไรมาอะไรอะไร
ไม่ต่าง
ชอบจับแมลงสาบ แล้วก็ปกป้องแม่ด้วยอะไรอีก ปกป้องแม่ด้วยอะไรอีก
หมาปากซอยแล้วก็ไม่ได้จ้า
ใช่ไหม ขอบคุณมากครับเยี่ยมมากแล้วก็คนเล็ก
แล้วสำหรับแล้วก็บอกว่าสำหรับเด็กไทยยืมมาเลยครับ
สำหรับคนเล็กเนี่ยแสบมากเลยนะคะ ชื่อว่าแดนไทย
แม่ก็บอกว่า ตัวใหญ่กำลังฆ่า เจ้าแมลงสาบ
<laughs> คนโตกำลังฆ่าแมลงสาบช่วยคุณแม่อยู่ น้องที่แสบมากเลยนะคะชื่อแดนไทย แต่ว่าพี่ว่าติดแม่ทั้งสองคนนะคะลูกทั้งสอง พี่เจทำการบ้านเสร็จแล้วเหรอ มาทำไปลูก
มาสิ
เพราะว่าคุณพ่อจะดุ
ข้ามแมลงสาบตาย
จริงเหรอ
ผมยาก
ดูจริงเหรอ
ยังเลย
สบายไป
ถึงหน้าเขียนแล้วเนี่ย
แต่ว่าคุณแม่น่าจะเป็นเพื่อนเล่นกับเขาจะมากกว่านะคะ
จะทำการ
ถ้าหนูได้เงินสักก้อนหนูก็จะเอา
เขียนให้หมดเล่มเลยนะ
ที่เขาให้หนูค่ะ ถ้ามีเงินเหลือเยอะอีกกว่านั้นหนูก็
อ่ะมาเขียน
คิดว่าให้มี
ก็มาทำการบ้านกับคุณแม่
กินค่ะขอให้แม่กับพ่อเขาไม่เหนื่อย
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับสวย ครับพี่เจทำการบ้านก่อนนะ
แล้วก็บอกว่า สำหรับ เจกับแดนเนี่ย แล้วก็
ผู้ชายไม่ต้องทำเสียง
บอกว่า แล้วก็บอกว่า
บอกว่า ดูดิต้องตะแคงด้วย
บอกว่าเจกับแดนน่ะ กะปากเลยแล้วก็บอกว่า แต่เจ้าตัวน้อยน่ะจะแสบกว่าแต่เจ้าตัวใหญ่ไม่แสบ
พูดเองไหม ทีนี้พอแค่นี้นะคะคือไม่จะเป็นทานข้าวอิ่มแล้วก็จะอิ่มเลยนะคะ ไม่ทานมื้อดึกหรือว่าไม่ทานหลังมื้อที่เป็นมื้อหลักแล้วนะคะ อิ่มก็คืออิ่มไม่มี5-6 ทุ่มตี 1ออกมาลุกขึ้นมาทานใหม่ วันนี้แค่นี้นะคะ